วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม เวลาบ่ายโมงครับ ที่สนามรึคแคร์ปาร์คมีนัดซ้อมกันวันนี้นะครับ เพราะว่าได้ปรับสนามใหม่ ทั้งลายมอเตอร์ครอสแล้วก็ได้ถ่ายเพิ่มลายเอนดูโรนะครับ เลยรีบมาครับ เวลาบ่ายโมงสมาชิกน่าจะมากันเยอะครับ อ่าเห็นแล้วหนึ่งคนนีโม่
อ่า
สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศนะครับ สมาชิกที่มาซ้อมวันนี้ อันนี้น้าแดง นี่รถน้องนกลูกสาวนะครับ แล้วก็ คุณลุงวันชัยเบอร์ตองหนึ่งน้ำมาดเบอร์เก้าสอง นะครับ มีพี่กิตมาดูด้วย แล้วก็พี่ๆสมาชิกอีกหลายคนครับ ทางฝั่งด้านนู้นก็มีนะครับ สมาชิกมาใหม่หนึ่งท่าน เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งครับ ทาง หลังอาคารสำนักงานก็มีอีกครับ อันนี้รถสปอนเซอร์ใช่ไหมนะแดง รถสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ ฟาสคินเนอร์ ร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับ สภาพใหม่มาก ดูครับ นี่รถใหม่ เอาเลยจ้ะ สวัสดีครับ คันนี้เครื่องอะไรครับพี่
สวัสดีครับ
โซนิกใช่ไหมครับโห
ครับผม
ช่วงล่างของอะไรครับ ดูเหมือนสดสูตรหมดเลย
อ่าเป็นของ เค ดี เอ็กซ์ ครับพี่
เค ดี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอนดูโรครับ
อยู่แถวนี้เหรอครับ
ตู้ใส่ใหม่ครับ
อ๋อ นี่ครั้งแรกป่ะครับที่มา
อ๋อครับ มาครั้งแรกครับ แต่เคยมาบ่อยครับ เคยมาแข่งอยู่
ต้องเอาสูตรแล้วมั้งพี่
ครับ รอสักพักครับ
อ๋อ โห แต่ว่าช่วงล่างดีมากเลยผมดูเมื่อกี้ลอย ลอยหลายเนินเลย โอเคครับ นี่กี่ฮิตแล้วครับ
อ่า ได้ไปห้าฮิตแล้วพี่
โอ้ห้าฮิตแล้ว มาคุ้มมาก โอเคครับ เดี๋ยวรอ ยังยังขี่ไหมครับ
กี่ครับพี่
โอเคครับ เดี๋ยวรอเก็บภาพบรรยากาศครับ อ้าว ช่างแอร์เพิ่งมา ช่างแอร์ มาด้วยกันไหมครับ
ครับ นัดไปตั้งแต่บ่ายพี่
อ๋อ นัดกันไว้เหรอ นัดไว้บ่ายตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้ว เกียร์ที่มาให้แล้วครับ เลี้ยวเข้าเลย ช่างแอร์ในตำนานครับ สามเจ็ดสอง แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น นักเสกฝั่งนี้ แล้วก็นี่เป็นน้องๆครับ ห้าสิบซีซีนะครับ ไม่แน่ใจว่าขี่อยู่ ฝั่งทางนี้หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่นี่นี่ขี่กันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นลานเด็กครับ นี่ครับน้องๆนะครับ ฝั่งนี้เป็นลานเด็กฝึกเบสิกครับ น่าจะซ้อมเตรียมไปแข่งอาทิตย์หน้านะครับ ที่นครชัยศรีรุ่น ห้าสิบซีซี คุยกับคุณพ่อ คุณพ่อน้องก็มาเป็นครอบครัวนะครับ นี่เป็นพี่น้องกันนะครับ ผู้หญิงทั้งคู่นะครับ คนนี้ก็ผู้หญิง ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสนามเพิ่งทำใหม่เป็นลายเอนดูโร่นู้น อันนี้พี่นัท พี่นัทฟาสคินเนอร์นะครับ เอา เค เอ็กซ์ สองสามศูนย์ มา แล้วก็พี่เชษฐ์ อยากจะเดินไปถ่ายให้นะครับ แต่เดินไกลเหลือเกินครับ เดี๋ยวซูมเอา ใครที่สนใจก็มาได้ครับ มี รถ production นะครับ เค แอล เอ็กซ์ ซี อาร์ เอฟ แอล ก็มาได้ ห้าสิบซีซี ก็มาได้ แล้วก็ รถสูตรก็มาได้ครับ โอ้โห พร้อมครับสำหรับที่นี่ นี่ครับ น้าเสกนะครับ เป็นไงน้าเสก เหนื่อยเหรอ กี่ฮีทแล้วครับ สองฮีทแล้ว โอเค สนามเป็นไงครับวันนี้
เอ่อขี่ ขี่สนุกมากขี่สนุกมาก
ครับ อืม
ไม่น่าเชื่อว่า ฝนตกแต่ขี่ได้ตลอด
อ๋อ
ทึ่งตรงเนี้ย ทึ่งตรงที่เนี้ย
ใช่ ตั้งแต่พี่เขามาเขาปรับสนามให้มัน slope ครับ ปรับให้มันเอียงก็เลยแบบ
อ๋อ มันก็เลยแห้งเร็ว
น้ำน้ำเลยไหลลงบ่อน้ำเร็ว
โอ้โห นี่นี่นี่เขาเรียกว่าคนมีประสบการณ์
ครับ
มาแก้ไขปัญหาได้ถูกจุด อ่าครับ
โอเค ครับผมครับผม
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวรอติดตาม เดี๋ยวถ่ายตอนขี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม วันนี้ซ้อมไปกี่ฮีทแล้วครับ
หนึ่งนี้ประมาณ สามสิบนาทีเต็ม
แล้วก็ต่อไปจะมาคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ คันนี้ต่อ
บัง นักแข่งมาแล้ว นักแข่งเตรียมตัวมาซ้อมแล้ว ไม่ได้
ห้านาทีห้านาที ขอห้านาทีน้ำมันหมดจริง
น้ำมันมี น้ำมันมี น้ำมันมีเติมมาด้วย พกมาเติมด้วย
ขี่ได้อยู่
ขี่ได้ขี่ได้อยู่
เดี๋ยวน้าแดงยืมน้ำมันน้าแดงหน่อย
เป๊ะอยู่แล้วนะพี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปโน่นต้องเจอนรก
ไหน
มันเข้าไปไม่ได้อะ ก็รถมันเยอะ
ตอนนี้นะครับเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วผมขี่ไป heat หนึ่งแล้ว heat นี้จะเป็น heat ที่สองนะครับ เดี๋ยวลงไปเมื่อกี้ก็ยี่สิบนาทีครับเดี๋ยว heat นี้จะลงไปอีกยี่สิบเพราะว่าฝนทำท่าตั้งเขาแล้วครับเดี๋ยวติดตามบรรยากาศการซ้อมกันครับ